ขอเจริญสุข ญาติโยมวันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้น สิบห้าค่ำเดือนเก้า แล้วก็เป็นวัน ศาสตร์จีน แล้วก็มีโยมได้มาทำบุญครบรอบ วันตาย ญาติพ่อแม่ ประมาณสิบกว่าปีสิบสามปียี่สิบปี ฉะนั้นคนเรา ในช่วง ที่เรานึกถึง นึกถึงว่า พ่อแม่จะจากไป แต่โลกเนี่ยยังคิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ นี่ถ้าเราดูในแง่ของหลักธรรมแล้วเนี่ย บุญกุศลเนี่ยเป็นนามธรรม สาฝ่ายจิตวิญญาณก็เป็นนามธรรม เราจะเอาวัตถุไปให้ก็ไม่ได้ เราต้องเอานามธรรมคือความรู้สึกทางบุญ ฉะนั้นในหลักธรรมที่กล่าวเอาไว้ว่าปุญญานิปรโล กัสสมิงปฏิทาโหติปานินันติ บุญเท่านั้นเองเป็นที่พึ่งของสัตว์ ทั้งหลาย เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วเนี่ย ถ้าคนไหนได้ขนขวายสร้างบุญแล้ว ทำให้บุญนี่มันเป็นสื่อ เป็นสื่อเราสังเกตบางคนนั่งสมาธิ ญาติปรากฏ พอญาติปรากฏแล้วเนี่ย ตนเองก็อุทิศบุญกุศลไป ทำให้ญาตินั้นก็หายไป ในบางคนเอ๊ะทำไมเมื่อก่อน เราไม่ฝึกหัดภาวนาญาติจึงไม่ปรากฏ เพราะคนถ้าสร้างบุญปรากฏแล้วเนี่ย ทำให้ญาติก็มา ขอส่วนบุญ ฉะนั้นหลักธรรมที่พระเจ้ากล่าวไว้ว่าเมื่อญาติตายแล้วเนี่ย พ่อแม่ตายก็ต้องทำบุญอุทิศไปให้ แต่เราก็ไม่รู้ว่า วิญญาณแก่ไปเกิดณสถานที่ใด นี่เราก็ทำไปตามหน้าที่ แต่ถ้าวิญญาณพ่อแม่ยังรับรู้อยู่เนี่ย แกก็ดีใจ ชื่นใจ นี่สมัยหนึ่ง พระเจ้าปายาสิเนี่ย อย่าทดลองว่า คนตายเนี่ยจะออกทางไหน เอา นักโทษ เข้ามาขัง พอมาขังเอานักโทษเนี่ย ใส่สถานที่ฆ่า แล้วก็เอาฝาเนี่ยปิด ดูว่าวิญญาณจะออกทางไหน พระเจ้าปายาสิ สังเกตดู พอสังเกตดูก็ไม่รู้วิญญาณไปได้ยังไง นี่พระมหากัสสปะเนี่ยท่านมีปัญญา สอนพระเจ้าปายาสิว่า ดูก่อนมหาบพิตร มหาบพิตรเนี่ยขวัญไหม ขวัญพระเจ้าค่ะ แต่เมื่อพระเจ้า ปายาสิ ท่านขวัญแล้วเนี่ย ญาติพี่น้องเห็น เห็นตอน พระมหาบพิตรขวัญไหม ไม่เห็นพระเจ้าค่ะ นั่นแหละ อุปมาเหมือนวิญญาณ วิญญาณที่ออกจากร่างเนี่ยมันเป็นนามธรรม ไม่ใช่รูปธรรม เพราะนามธรรมตัวเนี้ย พอร่างกายมนุษย์เรา ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอยู่ไม่ได้ ธาตุมันแตก คำว่าธาตุแตกคือหมายความว่าทวารหนักทวารเบาเปิด วิญญาณจะออกช่วงนั้นแหละ เพราะกายเนี่ยธาตุมันไม่ทำงาน พอไม่ทำงานเนี่ยจิตวิญญาณ ก็ต้องออก อันนี้ออกนั่นแหละถ้าคนไหนสร้างบุญกุศลเอาไว้ บุญกุศลนั่นแหละเป็นที่พึ่งทางใจ เขาเรียกว่าเป็นกรรมนิมิตปรากฏ เป็นมโนภาพ เนี่ยเป็นมโนภาพเห็น พระสงฆ์ องค์เณร เห็นวิหารวิหารลานพระเจดีย์ เห็นที่เราได้ใส่บาตร นี่มันเป็นมโนกรรมที่เราทำ ทำเอาไว้มันปรากฏ ปรากฏเหมือนเราเปิดซีดี เนี่ยซีดีที่เขาอัดไว้เนี่ยเวลาเปิดแล้วมันก็เสียงมันก็ออก จิตเราก็เหมือนกัน พอจิตจะเข้าภวังค์จะดับ กรรมฝ่ายดีก็ปรากฏ กรรมฝ่ายไม่ดีก็ปรากฏ ในขณะจิตนั่นแหละ ขณะจิตนั้นถ้าเป็นกรรมดีปรากฏเนี่ยจิตก็ไปดี สมัยหนึ่งพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เชตวัน เศรษฐีภริยาเศรษฐีเนี่ย ได้มาทำบุญที่เชตวันตลอด โยมาวันหนึ่ง ภริยาเศรษฐี ภริยาเศรษฐีนี้หมดลม พอหมดลมเนี่ยจิตไปห่วง ห่วงสมบัติ แล้วก็ห่วงเงินทอง นี่อำนาจของโลภะปรากฏ พอหมดลมแล้วเนี่ย วิญญาณไปเกิดเป็นเปรต นี่เศรษฐี พอไปทำบุญแล้วก็มาปรารภ ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่ทราบว่า ภรรยาของข้าพเจ้าเนี่ยไปเกิดณสถานที่เดียวที่ใด พระบรมศาสดาก็ทรงนิ่งไม่พูด เศรษฐีถามอยู่ประมาณเจ็ดวัน พอวันที่เจ็ด พระบรมศาสดาจึงกล่าวกับเศรษฐี ว่าภรรยาของท่านเนี่ย ได้ไปจุติเทวโลก ถ้าพระบรมศาสดาไปบอกตอน พระยาเศรษฐี อำนาจแห่งโลภะเนี่ย ก่อนหมดลมโลภะมันปรากฏก่อน จิตไปเกิดเป็นเปรต เฝ้าสมบัติอยู่ จะไปเสวยวิบากกรรมเจ็ดวัน เนี่ยพอถึงเจ็ดวันนึกได้ นึกว่าเราได้ทำบุญกุศลไว้ แล้วกรรมมันจะหมด ในฝ่ายภรรยาพอไปเกิดเป็นเปรตไปรู้ตัวอ้าว เราไปเกิดเป็นเปรตแล้วนั่นนี่ก็นึกถึงบุญกุศล นี่ถวายทาน ต่อหมู่สงฆ์ในเชตวันมหาวิหาร และกรรมนั้นก็หมดไป นี่เปรียบเทียบเป็นอุทาหรณ์ ที่พระบรมศาสดาไม่กล่าวตอนนั้นเนี่ย กลัวเศรษฐีจะหมดศรัทธา ทำไมแม่บ้านเนี่ย ทำบุญตลอดเลย ทำไมจึงต้องไปเกิดเป็นเปรต กลัวเศรษฐีจะศรัทธาตก พระบรมศาสดาก็เลยไม่กล่าวมากล่าวตอน พระยาเศรษฐี หมดกรรมช่วงเจ็ดวัน และไปเกิดเป็นเทวโลก นี่เปรียบเทียบเป็นอุทาหรณ์มนุษย์เราเนี่ย ถ้าเราพิจารณาให้แยบคายแล้วเนี่ย ที่เราเกิดมาเป็นลูกเป็นพ่อ เป็นสามีเป็นภริยา แต่สักวันหนึ่งเราก็ต้องจากกันไป เราสังเกตเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราเห็นโรคคนไหนมาล่ะ โรคคนไหนมาหลานคนไหนมา ถึงมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ที่จะช่วยได้ก็บุญเท่านั้นเอง เหมือนพระ พระนี่จะภาวนาทุกวันทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง ท่านนั่งภาวนา นั่งภาวนาเพลินไป เสือมันมา พอมาแล้วก็ เสือมันตะ กระปบ กัดพระ พอกัดเสร็จแล้วก็เสือมันก็คาบเลย เนี่ยพระก็ เรียกให้หมู่เพื่อนช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วย นี่พระเพื่อนเห็นอย่างนั้น พระเพื่อนก็เลยบอกว่า สิ่งที่จะช่วยคุณได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ท่านฝึกไว้นั่นแหละช่วยท่านได้ พระได้สติเลย ได้สติก็น้อมจิตมาพิจารณาเวทนาเป็นอารมณ์ อาศัยพิจารณาเวทนา ทำให้จิตเข้าธรรมได้ นั้นที่พึ่งที่แท้จริงเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ก็ต้องอาศัยคุณพระรัตนตรัย เพราะคุณพระรัตนตรัยนี่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวทนามันรุนแรง ยังก็ปวดหนักๆเนี่ย นี่ถ้าเราดูความเป็นจริงแล้วเนี่ย รูปกายนี่มันมีแต่ปวดมีเวทนามา แต่ถ้าเราฝึกหัดภาวนาพรากจิตไปอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆ ให้จิตเรามั่นในองค์สมาธิไว้ นั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ของใจ เพราะกายเนี่ย มีแต่ทุกข์บีบครั้น งั้นที่พระเจ้าแจ้งอริยสัจสี่คือแจ้งทุกข์นะ สภาวะของรูปกายเนี่ย มีแต่เวทนาทั้งหมดเลยมีแต่ปวด ปวดนั่นจะบีบครั้นตลอดเวลา ถ้าเราพลากจิตไปอยู่กับสมาธิอยู่กับองค์บริกรรม เราต้องฝึกให้เป็นวสี วสีแปลว่าชำนิชำนาญ องค์ภาวนามากกว่า ทำให้กระแสจิตมีอยู่ฝ่ายภาวนามา ทำให้จะดับเวทนาจะเบาขึ้นมา เนี่ยมันเป็นจุดเป็นที่พึ่งของเรา ฉะนั้นพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะนี่ปัจฉิมโอวาท โอวาทก่อนที่พระเจ้าจะนิพพาน ที่เป็นโอวาทสุดท้ายคือหมายความว่าให้หาที่พึ่งเอาไว้ก่อน ถ้าเราไม่หาที่พึ่งเอาไว้ก่อนเนี่ยจิตมันไม่มีที่พึ่งมีแต่เวทนา นี่ถ้าเราศึกษาให้เข้าใจเนี่ย ถึงเวทนาปรากฏ แต่เราก็ใช้ปัญญาอบรม แล้วก็ให้ดูเวทนาแล้วก็ทำความเบื่อหน่าย อาจิตดูเวทนาก็ทำความเบื่อหน่าย นี่ก็เป็นหลักธรรมเหมือนกันบางครั้งจิตหลุดพ้นไปได้ นี่เป็นหลัก เป็นหลักของธรรม ถ้าเราศึกษาให้เข้าใจแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ากายเนี่ย เราจะยึดว่าเป็นสามีเราภรรยาเรา ลูกเราสาญาติเราเนี่ย นี่มันแค่วัตถุ แค่วัตถุเท่านั้นเอง นี่คนเราถ้าใจยังไม่เข้าถึงธรรมเขาก็ยึดอย่างเงี้ยไปก่อน ปู่ย่าตายายก็ดูลูกดูหลานอยากเอาคนนั้นเป็นที่พึ่งคนนี้เป็นที่พึ่ง แต่ในแง่ธรรมะเนี่ย ต้องเอาพุทโธ ธัมโมสังโฆ เนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ที่พระเจ้าสอนเอาไว้ ไม่ให้ประมาทจุดตัวเนี้ย ว่าโกสินาโถปโลสิยา ใครเราจะเป็นที่พึ่งของตนเองได้ ทีนี้เมื่อเราพิจารณาแล้วเนี่ย เราสังเกตดูดิตอนเราเป็นเนี่ย ตอนเราเป็นนี่มีใครมาให้บ้างล่ะ ลูกคนไหนหลานคนไหนเหลนคนไหนเอามาให้ มีคามีหวานเอามาให้ ทั้งๆที่เรายังเป็นอยู่ นี่เขายังไม่สนใจเลย ถ้าเราไปรอตายแล้วเนี่ยไปรออุทิศบุญกุศล ให้ลูกหลานอุทิศบุญกุศลเนี่ยคงจะยาก ยากยังไงทุกวันเนี่ยกงซุยก็ล้าง กระดูก ช่วงสงกรานต์ทีเนี่ย ลูกหลานยังเอาไม่เอามาตั้งเลย เนี่ยมันชักหมดไปหมดไป เพราะอะไร ใจที่จะนึกถึง ผู้มีอุปการะคุณเนี่ยมันมีน้อยลง งั้นเราต้องทำเองแหละ เราต้องทำเองขนขวายเอง สร้างให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเอง เราก็พร้อมแล้ว เรื่องเหมือนเราหุงข้าวหาข้าวเองเนี่ย เราเราจะไปไหนเราก็เตรียมไปเลยไม่ต้องกลัวอด นี่ฉันใดก็ตาม เรามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้าว่าเรามาท่องเที่ยว เราท่องเที่ยวเดี๋ยวเราก็ต้องกลับ แต่ก่อนเรากลับเนี่ยเราต้อง เตรียมเสบียงคลังไปเยอะ ฉะนั้นพุทธเจ้าจึงไม่ให้ประมาทไง ขนขวายสร้างบำเพ็ญเอาไว้ นั้นก็ฝากหลักธรรมเป็นคติเตือนใจให้ญาติโยมน้อมไปพินิจพิจารณา วันนี้เป็น ศาสตร์จีน คำว่าศาสตร์จีนเนี่ยก็เป็นความหมาย ระลึกถึงบรรพบุรุษเนี่ย บรรพบุรุษเนี่ย เวลาช่วงศาสตร์เนี่ย เขาจะมีข้าวสุกขนมตรงเนี่ยเอาไปทำบุญ นี่มันเป็นประเพณีกันสืบสืบกันมา ศาสตร์จีนศาสตร์ลาวศาสตร์ไทย แต่ศาสตร์ลาวกับศาสตร์ไทยเขาจะเอา ข้าวตอก ข้าวคั่ว ถั่วและงา นั่นแหละบางที่ก็เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้ง น้ำอ้อย นี่เป็นอาหารประณีต อาหารประณีตของคนโบราณ เนี่ยเขาตอกดอกไม้ แล้วมาคั่วแล้วก็มาตำเป็นกายศาสตร์ แต่เป็นประเพณี เขาเรียกว่าศาสตร์จีนศาสตร์ลาว แล้วก็ศาสตร์ไทย แล้วก็นึกถึงบรรพบุรุษอุทิศบุญกุศล นั้นก็ฝากหลักธรรมะเป็นคติเตือนใจเอาไว้ ในที่สุดนี้ความนาถคุณปฏิคุณพระรัตนตรัย ที่บรรดาลูกๆหลานๆยังนึกถึงคุณพ่อแม่ และศาสตร์แล้วก็นึกถึงบรรพบุรุษ เพื่ออุทิศบุญกุศลเป็นทักขิณาทาน งานทักขิณาทานที่เป็นเจตนาเป็นกุศลขอสำเร็จความปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ